คนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Top ห้าหกเจ็ด Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำข้อนี้กันเลย โอ้ลืม เดี๋ยว อย่าพึ่ง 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 อ่าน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 โอเค อยู่นิ่งๆให้อ่านละหนึ่งสองสามกดหยุดเอาบ๊ายบายเราจะทำข้อนี้กัน ข้อนี้เป็นข้อที่ต่อเนื่องนิดหน่อย มาจากข้อนี้ ถ้าอยากจะดูข้อนี้รู้เรื่องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ควรจะไปดูข้อนี้ก่อน แต่ว่าสถานการณ์ไม่เหมือนกัน เราจะแค่เอาสมการที่เป็นคำตอบของข้อที่แล้วมาใช้ในข้อนี้ อ่านดู ข้อนี้นะ ก็คือมีเส้นลวดที่เป็นเส้นตรงๆ แข็งๆ หมุนอยู่ด้วยความเร็วเชิงมุมโอเมก้า แล้วข้างล่างก็เป็นประหลอด แต่ว่ามันไม่สำคัญว่าเป็นประหลอดสำคัญคือกระแสไหลผ่านได้ แล้วก็มีกระแสไหลขึ้นมา เป็นกระแส I เสร็จแล้วก็หมุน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 คำถามคือโอเมก้าเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเอาข้อนี้ไปผสมกับข้อข้างบน จะได้มุมทีต้าเท่าไหร่ จบอันนี้คือทั้งหมดของข้อนี้ แต่ว่าลืมบอกไป แต่ว่าแรงต้านการเคลื่อนที่ของปลาย B นั้นแปรผันตรงกับกับกับความเร็วเชิงเส้นก็คือ F แปรผันตาม V ซึ่งค่า B เป็นค่าคงที่แปรผันก็คือเท่ากับ beta V ทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ โอเค ใส่ลบก็ได้ แต่ไม่ใส่ลบก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่สำคัญ ก็คือ ก่อนอื่นเราจะมาเขียน free body ของเจ้าสิ่งนี้กันก่อน ก็คือแน่นอนว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องมวลเรื่องอะไร ก็จะแปลว่าความหนาแน่นมาคงตัว ก็จะมี mg ดึงลงแบบนี้ เขาใช้ m เล็กหรือ m ใหญ่ดิ เออเขาไม่ได้ใช้ m ด้วยซ้ำปะใช่แล้วล่ะ เขาไม่ได้ให้ m ด้วยซ้ำงั้นเราเขียนเป็นแรงปริศนา ใช่ไหมเนี่ย เขาไม่ให้ m จริงเหรอเนี่ย โอเค แสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับแรงนี้เราก็จะเจ๊งกระบง ต่อไปก็จะมีความเร็วในแนวนี้ถูกปะซึ่งถ้าเรามองให้มันเป็นสามมิติจ๋าๆเนี่ย คือ v ตรงเนี้ยมันจะมีทิศพุ่งแบบนี้ ก็คือพุ่งเข้าจอ ก็คือพุ่ง พุ่งเข้า ใช่ พุ่งเข้า เสร็จแล้วตัว F ของเราอ่ะก็จะต้องมีทิศพุ่งออก เพราะว่ามันตรงข้ามใช่ไหม เท่ากับ beta v ส่วนเรื่องเครื่องหมายลบเราช่างมัน เพราะว่าเรากำหนดทิศไปจากตัวจุดนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วความความน่ากลัวของข้อนี้ก็คือว่ามันจะมีแรงที่เป็นกฎของลอเรนซ์ใช่ไหม F เท่ากับ คิว วี cross B ถูกป่ะ เสร็จแล้วก็จะมีการที่ประจุมันเคลื่อนที่แบบเนี้ยทุกที่เลยนะในเส้นเนี้ยมันก็จะมีความเร็วในทิศของแกน Z สมมุติว่าอันนี้เป็นแกน x แกน y แล้วก็แกน z อย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้ z ทางนี้ แล้วทีนี้เรามองว่าตัว z อ่ะคือตัวที่พุ่งเข้าหรือพุ่งออกจากจอดีกว่า ก็จะได้ว่าไอตัวประจุทุกตัวเนี่ยมันอยู่ทิศขวาสุดใช่ไหมคืออยู่ในระนาบ x y แปลว่ามันจะมีความเร็วในทิศ z เป็นทิศทางนู้นอะทางทางพุ่งเข้าไปอะเป็นทิศนี้ ใช่ อันนี้คือทุกตัวจะมีความเร็วในทิศนี้ เพราะฉะนั้นจาก F เท่ากับ คิว วี cross B ก็จะได้ว่า F เท่ากับ Q อ่ะ คือทุกตัวน่ะมันมีประจุวิ่งอยู่ หรือว่าเราจะมองว่ามันเป็นประจุที่วิ่งในสองแกนก็ได้ คือประจุตัวหนึ่งอ่ะมันจะต้องวิ่งขึ้นด้วยจากกระแส I ที่มันโดนเผชิญอยู่ แล้วมันก็จะต้องวิ่งไปทางนู้นอ่ะ หรือว่าวิ่งเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย ด้วยจากความเร็วที่มันจะต้องไปให้ได้เท่ากับโอเมก้า R ของมันอ่ะ ซึ่งมันก็จะมีความเร็วสองแกนคือแกนนี้กับแกนนี้ ซึ่งเราก็จะแยกคิดสองแกนก็ได้ว่าแต่ละแกนอ่ะมันทำให้เกิดแรงแม่เหล็กเท่าไหร่ ซึ่งแรงแม่เหล็กที่ทั้งสองตัวนี้เกิดขึ้นอ่ะมันก็ควรจะทิศตั้งฉากกันถูกปะ แต่เราเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาหาแรงที่เกิดจากความเร็วก่อน ซึ่ง v ตัวเนี้ยเท่ากับโอเมก้า r ป่ะ ซึ่ง r เนี่ยเป็น r ที่อยู่ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ ก็คืออยู่ระหว่างจุดใดๆกับแกน ซึ่งเราใช้คำว่า r น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราใช้ตัว x แล้วกัน โอเค ซึ่งถ้าสมมุติว่า เออเราว่ายังไงดี F เท่ากับ คิว วี cross B ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะหา F ได้ สมมุติว่ามี F มีประจุ เอ่อ มีจุดจุดหนึ่งแล้วกัน F ก็จะเท่ากับ Q ซึ่ง Q เรา เราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่า Q เป็นเท่าไหร่ปะ เอ่อ ทำไงดี ทำไงดี เอ่อ เราใช้ว่า เราใช้ว่า I เท่ากับ dq by dt ได้ปะ เสร็จแล้วก็ เออว่ะ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเรารู้ประจุ Q อ่ะ เราก็จะได้ว่าตัวเนี้ยมันคือ F เท่ากับ คิว วี cross B ถูกปะ ซึ่งไอตัวแรงเนี่ยมันก็จะมีทิศ มีทิศ V cross B ก็คือแรงมันจะมีทิศออกมาทางนี้ปะ ลองใช้กฎมือขวาดูนะ อันนี้คือแรงแม่เหล็กที่จะเกิดขึ้น ซึ่ง Q อ่ะเราไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะมีวิธีรู้หรืออาจจะไม่มี เรายังให้คำตอบไม่ได้ เราต้องดูก่อนว่าเรารู้อะไรอีกบ้างเกี่ยวกับโจทย์ข้อนี้ ซึ่งอย่างที่เราบอกว่ามันจะมีแรงที่เกิดจากการที่ประจุเคลื่อนที่ไปทางนี้ แล้วก็จะมีอีกแรงหนึ่งก็คือแรงที่เกิดจากการที่ประจุมันเคลื่อนที่ไปทางนี้ หรือว่าเกิดจากกระแสไหล ซึ่งมันก็คือ ซึ่งมันก็คือการที่ประจุไหลไปทางนี้ใช่ไหม ก็จะมีแรงเท่ากับ คิว วี cross B เหมือนกัน แต่ว่า V อ่ะเราเขียนเป็น Q ใช่ไหม แล้วก็ dx by dt คูณ B แล้วถ้าสมมุติเราใช้กายกรรมกวางเจานิดหน่อย แล้วเราย้าย d มาตรงเนี้ย ก็จะพบว่า dq by dt อ่ะมันก็คือ I ป่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็คือ I คูณกับ x cross B ปัญหาคือ x น่ะคืออะไรล่ะ เราก็จะต้องมาดูก่อนว่านิยามของ v เราคืออะไร v ของเราคือการที่ประจุเคลื่อนที่ไปได้นิดหน่อยในเวลานิดหน่อยถูกไหม ซึ่งสมมุติว่าประจุอยู่ตรงนี้เคลื่อนที่ไปได้นิดหน่อย ในเวลานิดหน่อย ก็คือมันอาจจะเคลื่อนที่มาเท่านี้ แล้วประจุก็จะไหลไปได้นิดหน่อย เพราะว่าถ้าเราย้ายเป็น ดี คิว ก็คือประจุที่ไหลภายในช่วงเวลา x เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ หรือพูดง่ายๆ x ก็คือความยาวตรงนี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าไอตัว F เนี่ย ซึ่งมันจะมีทิศอะไร เรามาดูกันก่อนว่ามันมีทิศอะไร คิว วี cos B เราดูจากเดิมก็ได้ว่า V ประจุมันทิศขึ้นข้างบน cos B มันไปทางนี้ แปลว่าตัว F เนี่ยจะมีทิศพุ่งเข้าไปทางนู้น ซึ่งมีทิศเดียวกับ V เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เราอาจจะได้ใช้ข้อมูลนี้ในอนาคต ก็ก็คือ F เนี่ยเท่ากับ I เอ่อตัว x นี้น่าจะไม่ดี เพราะว่าเราใช้ x ตรงนี้ไปแล้ว เราควรจะใช้เป็นตัวอื่นที่แสดงให้เห็นถึงความยาวตรงนี้ สมมุติว่าเราใช้เป็น ดี แอล แล้วกัน ดีไหม จะได้เอาไว้เตรียมตัวเพื่ออินทิเกรตด้วย เสร็จแล้วเราก็จะได้ว่า หรือว่ามันจะคล้ายๆสูตรม.ปลายอีกสูตรหนึ่งอะที่บอกว่า F เท่ากับ ไอ แอล บี อันนั้นอะจะใช้อันนั้นก็ได้ ไอ แอล cos B อย่างนั้นอะเราจะใช้สูตรนั้นก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ แต่ว่าอาจจะได้ ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือ F เท่ากับ ไอ ดี แอล cos B ถูกไหม ซึ่ง ดี แอล มันชี้มาทางนี้ B มันชี้มาทิศนี้ ถ้าเราใช้กฎมือขวา ก็มี I ใช่ไหม แล้วก็มี B แล้วก็มี ดี แอล ซึ่งการ cos คือการคูณระหว่างมุมของ B กับ ดี แอล ซึ่ง ดี แอล เราชี้ไปทิศนี้ B เราชี้ไปทิศนี้ มุมระหว่างมันก็คือมุมนี้ ซึ่งมุมนี้ก็คือมุมทีตาก็คือ sin ทีตาตัวนี้ก็คือ F ของเราที่ทำต่อช่วงสั้นๆตรงนี้ ซึ่งถ้าเราอยากจะหา F รวมเราก็หาได้ แต่ว่าเรามองอนาคตละบอกว่าถ้าเราอยากจะหา F รวมตรงเนี้ยจะยังไม่เป็นการดีเท่าไหร่ เพราะว่าก่อนอื่นนะ คือเราต้องกลับไปที่โจทย์ถามก่อนว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์หาโอเมก้า ซึ่งเขาไม่ได้ให้อะไรเรามามากนัก แปลว่าเราจะหาโอเมก้ายังไงก็ได้จากที่เราหาได้ ถ้าเราใช้กฎนิวตันล่ะ จะ work ไหม อันนี้คือความคิดที่หนึ่งที่บางคนอาจจะคิด ซึ่งเราจะบอกตรงนี้เลยว่ามันไม่ work เพราะว่ามันมีตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าเยอะเกินไป ทั้งที่ เอ็ม จี เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้บอกมา แล้วอย่าลืมว่าตรงนี้วางบนถาดมันจะมี N อีก แล้วตรงเนี้ยมันมีหมุดปักอยู่มันก็จะมีแรงอีก ซึ่งแรงมันอาจจะไปที่ไหนก็ได้ ก็ไม่มีใครรู้เลย เพราะฉะนั้นอ่ะ การใช้นิวตันแกน x แกน y ตั้งสมดุลกลมันน่าจะไม่ work แล้วล่ะ ต่อไปสิ่งที่เราคิดได้ก็คือไอตัวไอตัวแรงแม่เหล็กเนี่ยมันมีทิศเข้าไปทางนู้นถูกปะและไอตัวแรงต้านอ่ะมันมีทิศออกมาทางนี้ถูกปะซึ่งไอสองตัวเนี่ยมันน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรกันสักอย่าง ซึ่งเขาบอกว่าไอตัวขดลวดเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นขดลวดมันเป็นแท่งลวดเนี่ยมันมันหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมโอเมก้าป่ะแล้วความเร็วเชิงมุมมันคงที่ไม่เปลี่ยนไป หรือพูดง่ายๆก็คือมันอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุม แปลว่า sigma torque มันก็ต้องเท่ากับศูนย์ป่ะ ซึ่งการที่ sigma torque มันเท่ากับศูนย์ก็แปลว่าเราจะเราจะตั้งสมการของ torque ระหว่างสองแรงนี้ได้ เพราะว่าไอ้สองแรงเนี้ยมันมีทิศตรงกันข้ามกันถูกอยู่แล้วถูกป่ะ แล้วถ้าเราหา torque จากทั้งสองแรงเนี่ยเราก็จะเห็นชัดๆเลยว่าสมมติ torque คือ r cross F ซึ่ง F นี้ชี้ทิศเข้าไป ก็จะได้ว่า torque ของไอตัวแรงแม่เหล็กเนี่ยมันมีชี้ทิศนี้เลย อันนี้คือ torque ส่วน torque ของแรงข้างล่างอ่ะก็คือ r cross F มาทางนี้ มันก็จะชี้ทิศนี้ อันนี้คือ torque ซึ่ง torque อ่ะมีค่าเท่ากับ เอ่อ เราเขียนอนุ L sigma torque เท่ากับศูนย์ก็จะได้ว่าไอตัว torque จากแรงแม่เหล็กก็คือ I B sin theta dl คูณกับระยะ ระยะ เอ่อ ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือ torque ของเราของเราอ่ะมันเท่ากับ r cross f ปะแล้วเรารู้ f ว่ามันมีค่าเท่านี้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่า r มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้จุด A เป็นจุดหมุน r ของเราก็จะมีค่า คือคิดดูนะว่าไอตัวตัว f อ่ะมันเข้าไปฉากถูกไหม เพราะฉะนั้นตัว r ของเราอ่ะมันก็จะมีค่าเท่านี้ ก็คือตั้งแต่จุดนั้นจนถึงจนถึง dl สมมุติเราสนใจตัวข้างล่าง สมมุติเราสนใจ dl นี้อยู่อ่ะ ตัว r ของเราก็จะมีค่าเท่านี้ แต่ถ้าเราสนใจจุดนี้อยู่อ่ะ ตัว r ของเราก็จะมีค่าเท่านี้ ซึ่ง r ของแต่ละตัวเนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหา torque รวมอ่ะเราก็จะต้อง integrate เอา ซึ่งถ้าเราหา torque เล็กๆกันนะ ก็จะได้ว่ามันคือ R อันนี้คือ F ใช่ไหม คูณกับ R ซึ่งตัวไซน์มุมระหว่างมันอ่ะเป็นฉากจบไปละ แต่ว่าตัว R ของมันอ่ะมันจะต้องเป็นระยะเนี่ย ซึ่งระยะเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ตรงนี้เราให้เป็น dl ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ควรจะให้เป็นระยะ L แต่ก็ไม่ได้อีก เพราะตัวนี้เขาให้ L แล้ว งั้นเราใช้เป็น x แล้วกัน แล้วไอ้ตัว x นี้มันใช้ทำอะไรอยู่ปะเนี่ย มันไม่ได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้วเราตอนนั้นเราพูดขึ้นมาทำไมวะ งั้นก็ตรงนี้ไม่มีประโยชน์ไม่ใช้ ตัวนี้ใช้เป็น x อันนี้ก็เป็น dx ตัวนี้ก็เป็น dx เปลี่ยนทุกที่ที่ dl ให้เป็น dx ให้หมด เพราะว่าเราจะใช้ละ เราจะใช้ตัว x อ๋อ เราพูดมาเพราะใช้ตรงนี้ไง แต่ว่าสุดท้ายเรา x เราก็เปลี่ยนเป็น dl อยู่ดีป่ะ แล้ว โอเค แล้วเราก็จะต้องคูณกับ r ใช่ไหม ซึ่ง r ก็คือ x ก็ตรงตัวเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ torque รวมที่ทำกับแท่งตัวนำเนี่ยผ่าน ไม่ใช่ torque ของแรงแม่เหล็กที่ทำกับแท่งตัวนำนี้ ในทิศนี้ทิศเดียวเลยนะ ก็จะได้ว่ามันจะมีค่าเท่ากับ integrate เลย ก็จะได้ว่าตัวที่ไม่เกี่ยวก็ดึงออกมา integrate x dx ก็จะเท่ากับ ib sin theta x กำลังสองส่วนสองตั้งแต่ศูนย์ถึง L หรือก็คือ L นั่นแหละ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่า torque จากแรงแม่เหล็กในทิศนี้ก็คือมีค่าเท่านี้ ส่วน torque ของแรงต้านมีค่าเท่าไหร่ เราก็ทำแบบเดิม ต่างแค่แรงต้านมันทำกับจุดนี้จุดเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้อง integrate อะไรให้มากกว่า torque แรงต้านอย่างนี้แล้วกัน เท่ากับ เออแรงต้านคูณกับระยะก็คือ L อือฮึจบแล้วเนี่ย ด้วยความที่ซิกมา torque เท่ากับศูนย์เราก็จับสองแรงนี้มาเท่ากัน ก็ควรจะได้คำตอบ ยกเว้นว่ามีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค เออเขาหาอะไร เขาหาโอเมก้า เรามีโอเมก้า โอ้ เราไม่มีโอเมก้าตรงไหนเลยนี่หว่า เออ v เท่ากับโอเมก้า r ไง ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย แต่ว่า r ของเราอ่ะจะไม่ใช่ L เพราะว่า r ของเราก็จะต้องเป็นระยะที่มันโคจรรอบจุดนี้ป่ะ ก็คือแกนหมุนของมัน แกนหมุนของมันอยู่แกนนี้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น r ของมันก็จะต้อง เอ้ย เออ v เท่ากับโอเมก้า r แต่ว่า r ใหญ่เนี่ยต้องเป็น L sin theta ก็คือแทนค่าเข้าไป บีตาโอเมก้า L กำลังสอง sin theta เท่ากับ I B sin theta L กำลังสองส่วนสอง ตัดโชโชปรึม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 โอเมก้าเราก็จะเท่ากับ I B ส่วนสองเบต้า นี่คือคำตอบซึ่งถูกไหมไม่รู้ ไม่รู้ ง่วงสี่ทุ่มกว่าแล้วด้วย ง่วง เสร็จแล้วเราเอาผลนี้ผสมกับข้อแปดจะได้มุมเท่าไหร่ แล้วก็ก๊อปอันนี้มาเลยนะ อันนี้เราทำคลิปแล้ว ซึ่งตามทฤษฎีคลิปนี้ควรจะลงเมื่อวาน ไม่ใช่ คลิปที่ลงข้อเนี่ย ควรจะลงเมื่อวาน ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูด้วย เอามาผสมกัน หาอะไร หาทีต้าใช่ไหม โอเค ก็ไม่มีอะไรก็แทนค่าเข้าไป เรามีโอเมก้าก็จะเป็น L ของ I กำลังสอง B กำลังสองส่วนสี่เบต้ากำลังสอง cos ทีต้าเท่ากับเท่านี้ ย้ายข้างหา ตัดอะไรได้บ้างวะ แค่เนี้ยนะ แค่เนี้ยนะ ไม่สวยเลย โอเค นี่คือคำตอบของเราทั้งสองข้อ ซึ่งไม่รู้เลยว่าถูกหรือเปล่า เรามาตรวจเฉลยกัน อู้พอดีเลย เอ่อ โอเมก้าเท่ากับ ไอ บี ส่วนสองบีตาถูกแล้ว แล้วก็อันนี้เท่ากับ หก G บีตากำลังสองส่วน L I O ถูกหมดเลย สุดยอด เฮ้ยสุดยอดจริงๆ เออ รู้ไหมทำไมถูกข้อนี้เราทำมาสองสามรอบแล้วเนี่ย รอบแรกเราไปทำที่รอดอวันนี้มา ซึ่งมันค่อนข้างวุ่นวายมาก แล้วเราทำแบบเป็นชาติเลยอะกว่าเราจะ get concept ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สุดท้ายมันค่อยกลายมาเป็นแบบนี้ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดี วันนี้เราไปนอนจริงๆแล้วสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดดึกมาก บ๊ายบาย เจอกัน